สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกครับ น้ำพริกที่จะทำในวันนี้นั่นก็คือน้ำพริกปลาส้มครับ เป็นน้ำพริกที่ผมลองทำหลายครั้งแล้ว รสชาติอร่อยโดนใจ เลยอยากจะชวนทุกคนมาทำบ้าง เพราะฉะนั้นเราไปทำน้ำพริกปลาส้มด้วยกันนะครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า ก่อนอื่นแล้วก็นำกระเทียมมาแกะเปลือก แล้วก็ซอยเป็นชิ้นบางๆ ผมใช้กระเทียมจีน สามร้อย กรัม และก็ตามด้วยหอมแดงนำมาซอยให้เป็นชิ้นบางๆ ผมใช้หอมแดง สามร้อย กรัม เมื่อซอยเสร็จแล้ว เราก็นำกระเทียมมาเจียวให้เหลืองกรอบนะครับ แล้วก็พักไว้ ตามด้วยการเจียวหอมแดง เจียวไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ ทีนี้ก็นำพริกแห้งมาทอด ผมใช้พริกแห้ง แปดสิบ กรัมครับ ปลาส้มที่ผมใช้ในเมนูนี้ผมใช้ของวาสนานะครับ เป็นปลาตะเพียนขาวนะ ปลาส้มของวาสนาอร่อยดี อ่า นี่ครับ ทีนี้เราก็นำปลาส้มของเรามาลงทอดได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆ จนปลาส้มของเราเหลืองสวยสุกได้ที่ ตอนนี้ละคุณกลิ่นหอมมากจริงๆ ผมจะใช้ปลาส้มทั้งหมด สาม ตัวนะครับ พอปลาส้มของเราเย็นตัวลง เราก็เอามาแกะเอาแต่เนื้อ เอาก้างออกให้หมดเลยนะครับ เวลากินจะได้ปลอดภัย ทีนี้เราก็นำปลาส้มของเรามาปั่นนะครับ วันนี้ใช้เครื่องปั่นนะ ทีนี้ก็ปั่นหอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกทอดนะครับ เมื่อเราปั่นของทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาผสมแล้ว เห็นไหมคุณ กลิ่นหอมจุงเบย ไม่รู้ว่าใครเคยทำบ้างหรือเปล่านะ เอาละถึงขั้นตอนของการปรุงรสละ ปรุงรสง่ายมากครับ ความเค็มจากเกลือประมาณหนึ่งช้อนชาพอนะครับ ตามด้วยอาจารย์ชูนะครับ ครึ่งช้อนชาพอ <laughs> อาจารย์ชูชอบคำนี้จังเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ งานนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคุณ และก็จะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ เราจะเอาความเปรี้ยวจากปลาส้มนะครับ อยากให้คุณทำกินจริงๆเลยอ่ะ มันแซ่บ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะฮะ เมนูน้ำพริกปลาส้มเนี่ยนะครับ ไม่ใช่น้ำพริกนรกนะจ๊ะ น้ำพริกนรกเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ปลาย่างกันใช่ไหมคุณ มันก็จะแห้งๆ แต่น้ำพริกปลาส้มเนี่ยครับ ไม่แห้งนะ อยากให้ทุกคนลองทำกิน มันแซ่บหลายหลาย อ่ะ ซิมเบิงจักหน่อยเด้อครับเด้อว่าจะเป็นจังได นั่นเป๊ะ ความเผ็ดความหอม แล้วก็เนื้อปลาเยอะมาก มีโดเนี้ยได้กินเนื้อปลาต้มแบบเต็มๆนะคุณ นี่คุณเห็นไหม มันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่น้ำพริกนรกนะครับ เอาละปะจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับ กับน้ำพริกปลาส้มนะครับ กลิ่นหอมมากจริงๆ ไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับ กับน้ำพริกปลาส้มนะครับ มาลองชิมกัน
ครับ
ดูซิว่าหนูกินได้ป่ะ อ่ะ ลองลองลอง โรยข้าวแบบนี้เลยนะ
ครับ
แล้วทำไมวันนี้เรามากินตรงนี้ล่ะ
คุณยายไม่สบายครับ
หลายคลิปหลายเมนูแล้วนะครับ ที่คุณแม่ไม่ได้ร่วมวงด้วยนะครับ เหตุการณ์คุณแม่ไม่สบายครับ แล้วก็อาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับ อ่า เรามาชิมกัน ผมไม่รู้ว่าคุณเคยกินหรือเปล่านะ แต่อยากให้ลองทำจริงๆนะ อืม อืม อืมเผ็ดเกินไปไหม
ไม่เผ็ดครับ พอดีครับ
อืม อืม แต่มันหอมอะ
ครับหอมกระเทียมครับ
เฮ้ย หอมกระเทียมหอมปลาส้ม โอ้โหคุณ จะว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดนะ เพราะว่าเราใส่พริกไปเยอะเหมือนกัน ความเผ็ดเนี่ยคุณสามารถปรับได้ตามใจชอบนะ อือหือโดน มันต้องกินคู่กัน กด ลองลอง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทำปลาส้มไว้อะทีนี้ก็เลยลองทำน้ำพริกปลาส้มแบบเนี้ย อร่อยมาก โดนใจ รสชาติแบบเนี้ยผ่านไหม
ผ่านครับ
อืม อือหือคุณ อืมไข่ตุ้ม และนี่ก็คือของดีปีละครั้งนะครับ ลูกผักหวานป่า เคยกินไหม
ไม่เคยครับ
อืมอืมอืมต้องลองต้องลอง อืม เคี้ยวเลยลูก เป็นไง
นุ่มครับ
นุ่มมัน
ครับ
อร่อยไม่ขมไม่เหม็นเขียวของดีปีละครั้งคุณ <laughs> อือหือคุณ ลงตัวที่สุด
อร่อยมากเลยครับ
เริ่มติดใจยัง
เริ่มแล้วครับ
อืม
ครั้งแรกนี่
ครั้งแรกเหรอ
ครับ
ของดีปีละครั้ง
ครับ
ถ้าใครไปเจอลูกผักหวานป่าแบบนี้นะ อย่ารอช้า จัดมาเลยครับ อือหือทำแกงก็ได้
ครับ
ผัดก็ได้
เข้ากันได้ดีกับน้ำพริกมากเลยครับตา
ใช่ คิดเหมือนกันเลย มันพริกแห้งๆโรยๆแบบเนี้ยนะ
ครับ
อือหือคุณ เรื่อง ได้ แต่ยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าไม่ใช่น้ำพริกนรกนะ นี่ที่ทำไว้ <laughs> แต่ต้องเตรียมเสบียงแล้วเพราะเราชอบ ได้เลยฮะ ไม่ติดเลยฮะ อืมอืม ตัวนี้ก็คือผักก้านจอง คนกำแพงเพชรเรียกว่าผักสารพีนะคุณ อื้อหือ ถึงไง
กรอบครับ
อืม ต้องขออนุญาตแจ้งกับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ อาการของคุณแม่นะครับ ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องดูแลกันอย่างหนักหน่วง
ครับ
ตอนนี้ให้เข้าพักก่อนนะครับ พวกเราก็ห่วงกันมากนะครับ ดูแลกันอย่างดีนะฮะ ก็มีแม่คนเดียวเนาะ
ผมก็มียายช่วยคนเดียวครับ
เออ ขอบใจ ที่มาจัดยาให้ยายชวดนะ
ครับ
โอเค ถือว่าเป็นการฝึกดูแลผู้ใหญ่
ครับ
น่ารักมาก เดี๋ยวเอาเงินโบนัสไป ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาทพอ ตกลงว่าเมนูนี้หนูให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
ความเผ็ดขนาดนี้หนูกินได้ไหม
กินได้ครับ
เออ วุฒิชัยอยู่ป หกแล้วนะคุณ แต่ยืนยันคำเดิมครับ ว่าความเผ็ดเนี่ยปรับได้ตามใจชอบนะ ถึงอร่อย ลูกผักหวานป่าผ่านปะ
ผ่านครับ
ครั้งแรกได้ติดใจเลยไหม
ครับ
เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับ อย่าลืมไปลองทำกินกันบ้างนะครับ อร่อย วุฒิชัยอยากให้คนอื่นทำบ้างไหม
อยากครับ
ผมแต่ว่ามันหอมดีเนาะ
ครับ
ความเผ็ดก็ไม่โหด อร่อยนุ่มนวล โรยข้าวอร่อยมาก อื้อหือ อื้อหือ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
บ๊ายบายครับ
อร่อย อร่อยเลย
ผักหวานป่าก็อร่อย กรอบมาก อืม พรุ่งนี้หมอนัดจะชวนอีกแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้ หมูทอดผ่านปะ
ผ่านครับ
ปลาทอดอ่ะ
ผ่านครับ
กินง่ายจริงๆเลยน่ารักดี อืม